พี่การพี่การ
ว่า
มารีวิวรถคันนี้ให้หน่อย
ฮะ
มารีวิวรถคันนี้ให้หน่อย
ไม่เอาอ่ะ พี่หาเล่มไม่เจอมีเล่มไหมอ่ะ
นี่ไงก็อยู่นี่ไง เตรียมไว้ให้แล้ว
เอาแล้วกุญแจสำรองพี่หาไม่เจอ ไม่ไม่มีเหรอ
ก็มีครบไง เตรียมไว้ให้แล้วนี่ไง
โถเอ้ย พี่ก็อารมณ์เสียตั้งแต่เช้า
เอาไม่ถาม
นึก นึกว่าไม่มี ก็เลยว่าจะไม่รีวิวแล้วคันนี้ เออ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่อุตส่าห์เจอเอกสารแล้วก็สมุดรับประกันเขาอุตส่าห์ประวัติดีตกใจนึกว่าเล่มไม่มี
โอ้คันนี้ประวัติสวยเข้าศูนย์ทุกระยะเลย
ใช่ ถึงได้บอกว่าเมื่อเช้าว่านั่งเครียดเลย เสียดายรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ แล้วไมล์น้อยเจ็ดหมื่นนึกว่าไม่มีเล่ม โถเอ๋ยเปมาออกมาแล้วให้พี่รีวิว
ใช่เตรียมไว้ให้แล้ว
โถ เอ๋ยเนี่ยก็ไม่บอก
อ่ารถมีเล่ม
แล้ว โชว์หน่อย น้องอุตส่าห์เอาออกมาเตรียมให้เรา เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง
อ่ารถมือเดียวเจ้าของเดียวเลย
มือเดียวเนาะ อันนี้ต้องขอบคุณหรือว่ายังไงดี อุตส่าห์เตรียมให้ตั้งแต่เช้า
<laughs>
กุญแจสำรองครบนะ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกกุญแจอะไรเยอะแยะ กุญแจอะไรเปรม
อันนี้น่าจะล็อกเทคกันขโมยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขาติดมาให้ด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูแน่แน่สำหรับลูกค้าท่านใดนะ
อ่า
บอกเลยว่าคันนี้นะ จะเป็น Ford Everest เนอะเปรมเนาะ
ใช่ครับ
รุ่นไหนอะ
คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลย สองจุดศูนย์ Titanium Plus ขับสี่
โอ้โห
อ่า
หล่อมาก
รู้สึกว่าได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะ
แล้วพอเป็นขับสี่เขาเรียกว่า bi-turbo ใช่ไหม
bi-turbo เป็นเทอร์โบคู่
อ๋อเฮ้ย แล้วสีแบบเดิมๆเลยใช่ไหม
คันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะมีอ่าใบตรวจวัดค่าสีให้แล้ว
พอ จริงเหรอ เฮ้ย แต่สีแบบเอาจริงด้วยตาเนี่ยรู้เลยว่าสีเดิมอย่างแน่นอน นี่ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car มาแล้วนะคะ
อ่า ห้าดาวเลย
ห้า ดาวเกรด A เนาะ แล้วสีเนี่ยสีเดิมทุกชิ้น เพราะค่าสีเมื่อตะกี้พี่นั่งอ่าน โอ้โห นี่เขาบอกหมดเลยนะ กี่รายการนะเปรม
น่าจะเกือบสามร้อยรายการเลยโครงสร้างหลักทั้งหมดเลย
โหตรวจหมดเลยเหรอ อ่าเนี่ยเห็นไหมถึงได้บอกว่า นี่ลูกค้าดูสีไม่มีเกินร้อย ถ้าอ่า อันนี้องค์รวมนะลูกค้า ถ้าไม่เกินร้อยคือยังไม่เคยทำสี
สีบางเดิมโรงงานเลย
เฮ้ย แต่สีฟอร์ดโคตรบางอะ
ใช่
เพราะว่าสี่สิบห้าสิบสีบางมาก และชุดแต่งสวยอะชุดแต่ง่เราใช่ไหม
นี อันนี้เป็นชุดแต่งของทางร้านเรากระจังหน้ามามาสแตงแบบนี้
อ่า
ตัวนูนชุดครอบต่างๆ อันนี้เป็นของดิฟเบิร์กใหม่ที่เราติดตั้งให้ใหม่เลย
สวยเนาะ ใช่ ของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลูกค้า และคันนี้บอกเลยว่านะคะ มีระบบเตือนจุดอับสายตาเรียบร้อยแล้ว โชว์ไมค์โชว์ไมค์พี่อยากโชว์เพราะไมค์เท่าไหร่
ไม่เจ็ดหมื่นโล
โอ้โห ไมล์น้อยมากเนาะ ไมล์คือแล้วเป็นรถมือเดียวเนอะนะเปรมเนาะ
รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย
ใช่ ไมล์น้อยมือเดียวจะต้องคันไหนล่ะคันนี้สิเนาะและฟังก์ชันการขับขี่น่าใช้ไหม
โอ้โห มาครบแล้วรุ่นท็อป ตัวนี้ป้ายแดงเกือบล้านแปด ไม่ใช่เกือบดิล้านแปด
โอ้โห
อ่า เนี่ยได้ ฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ อ่า ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนการชนอะไรต่างๆ มีครบเลย
เฮ้ยฟังก์ชันเยอะเนาะ
อ่า
และขาดได้ไหมบนหลังคา
โอ้โห รุ่นท็อปต้องมีอยู่แล้วสำหรับ Ford Everest
เฮ้ยหลังคาเขาขาดเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นอ่าหลังคาสลูป
อ๋อ
อ่า เป็นม่านไฟฟ้าด้วยนะ
โอ้โห นี่บอกเลยว่าเหนือกว่าหลายๆรุ่นเลยนะเพราะว่าม่านไฟฟ้าแล้วก็สลูปใหญ่มากเปิดได้ด้วยนะจ๊ะ
เปิดได้สุดเลย
โหน่าใช้เนอะบอกเลยถ้าเป็นพี่พี่ก็ใช้อ่ะเออฟังก์ชันดีแล้วหน้าจอคืออันเนี้ยคือเขาเรียกว่าโฉมสุดท้ายแล้วปะ
โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น Next Gen
อ่าเพราะว่าเขาจะมีเนแล้วด้วยเนาะ
อ่า มีเน
นี่มีเนเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้มี navigator แล้วก็ climate ก็คือแอร์สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะเกียร์ออโต้แล้วก็ตรงนี้เปรมขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่า ฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อ
เออสวยเนอะเฮ้ยเขาวาดรูปไว้ทำไมอ่ะ
อ่า ดีไซน์ได้สวยมาก ก็คือถ้าเป็นอ่าตอนนี้นะปัจจุบันก็คือเป็นรูปรถเนี่ยก็คืออ่าเขาเรียกว่าขับบนท้องถนนทั่วไป
น่ารักเนาะ
แต่ถ้าลุยหินลุยโคลนติดลม
อื ม
ติดทรายติดน้ำเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันให้เลือกปรับเห็นไหม มีแบบ
เออดีอ่ะ
อ่าทะเลทราย
จริงเนาะเอออันนี้ฟังก์ชันคือคือให้ครบเลยนะแล้วมาดูแถวสองไหมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะภายในสีดำ
ภายในดำ
เนาะภายในดำ
ตัวรถสีดำด้วย
โหเบาะใหม่มากเนาะเบาะต้องให้เขาเลยจริงๆเบาะใหม่มากและได้ข่าวว่าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าคู่หลัง
นี่ คู่หน้าแล้วก็ด้านหลังแถวที่สามพับไฟฟ้า
อ่าพาลูกค้าไปดูไหมลูกค้าหลายท่านไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอเคยเห็นแต่ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียว
น่าจะเป็นแบรนด์เดียว
แบรนด์เดียวด้วยเนาะ
ที่ให้มา
อ่า
ให้แบบไม่กักเลยออปชั่น
เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะพี่ไม่รู้หาเชือกกันแทบตายเลยเอาเชือกหายไปไหนดูดูเอานี่ปุ่มกดนี่เป็นไงลูกค้าน่าใช้ไหมเนาะ
อ่าใช่ ใช่ นี่แล้วเราใส่ผมเข้ารูปของใหม่เลย
โอ
นี้
นี่
ใส่ให้ใหม่เอี่ยมเลย
โห จะไม่หล่อได้ยังไงเนาะขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะฝาท้ายไฟฟ้าอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยจิ้มอยู่อย่างเดียว
<laughs>
อ่านี่บอกเลยคันนี้ยางอะไหล่เราต้องมีไหม
มีครบหมด
เนาะคือพี่ถึงได้บอกว่าคันนี้มันน่าใช้มากเอาส่วนลดไปเท่าไหร่ดี
เอาส่วนลดเท่าไหร่ดี
อ่าคันนี้บอกเลยให้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคานี้พอไหมเปรม
โอ้โห ราคานี้ว้าวแล้วไมล์เจ็ดหมื่นโล
อ่าซื้อสดเป็นยังไง
ซื้อสดทางร้านเราไม่มีบวกแวตนะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ อ่าจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันพี่การ
เอาไง
คันนี้จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มเลยอ่าลูกค้ามีเครดิตไม่มีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้สบายเลย
จะเต็มเลยเหรอ เฮ้ยไม่ต้องดาวเลยสักคนนะนะ
โหไม่ต้องดาวน์เลย
โห
ออกรถศูนย์บาทได้เลยคันนี้
บอกเลยว่าศูนย์บาทของจริงนะหล่อๆแบบนี้ไม่น้อย เอกสารครบนะ แล้วก็นะคะบอกเลยว่ามีการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เราระบุในสัญญาให้ได้เลยนะคะ และคันนี้ใครได้ไปการบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดในตลาดอย่างแน่นอน